เปิดโปรด้วย เออเดี๋ยวคูณ4คูณ8ไปดิ คูณ16ไปสิเออคูณ32นะ คูณ16ได้แค่คูณ16ทุกคน เท่าไหร่เนี่ยตอนเนี้ย5430พอ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความสนุกสนาน และเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่เกม Wild Bounty Showdown ของค่าย Slot PG นะจ๊ะ เรามาเริ่มกันเลย วันนี้มีทุนมา 3,000 ทุกคน เรามาไปกันที่เบ็ด 30 เลย ไป auto ไป 50 ครั้ง วันนี้เราไม่อาศัยใบบุญตัวเองนะเราอาศัย auto ไปเลยจ้ะเพื่อนๆ มาดูกันว่ามันจะได้ไหม ว้าว เริ่มต้นมาก็เอาเลยเหรอ อุ๊ย มาละ มาแล้วจ้ะ คูณไป คูณไปอีก ไปเรื่อยๆจ้ะพี่จ๋า scatter มาไหม scatter ไม่เข้านะจ๊ะ ลุ้น scatter อย่างเดียวเมื่อกี้ ไม่เกลือนะจ๊ะ ไม่เกลือนะจ๊ะ อย่าเกลือนะจ๊ะ ไหลไปจ้า ทำไมไม่ไปต่อนะ ไปต่อสิ อีกสักน้อยก็บ่ได้ อีกสักน้อยก็บ่ได้เด้อ วะ วาย อุ๊ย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 เข้าหรือเปล่า เข้าหรือเปล่า เข้าหรือเปล่า เข้าหรือเปล่าจ๊ะ อีกตัวเดียวจ้า เฮ้ยลุ้นอะไรก็ไม่เข้าอ่ะเธอ ฉันละเบื่อตัวเองจริงๆเลย สาธุ99ขอให้ปังปุริเย ปังหรือเปล่านั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่สาธุ99ไปก่อนนะเพื่อนๆไป สู้เขา เอาลูกเอา ว้ายมาแล้วรางวัลก้อนแรก รางวัลก้อนโตจัดไปจ้ะ900กรุบกริบ ไป ไปจ้ะไป ไปไปด้วยกันไหม อุ้ยเข้า free spin ด้วยสิเข้า free spin ด้วยสิจ้ะ เอา free spin ไป free spin มา ไอ้มะเขือ คุณหลอกดาวหลอกให้ฉันดีใจ จะได้ก็ไม่ได้จะเข้าก็ไม่เข้า เอาไปอีกเอา สู้เขาเอา อีก12ทีเพื่อนๆ ไอ้ห่วย ไปลูกเอา นั่นแหละคูณ4คูณ8คูณ16ไปอีกสิโอ้ยทำไมไม่คูณ32คูณ14นะ ไป วายมาละ เอมา ลุ้นอะไรก็ไม่เข้าเลยเพื่อนๆวันนี้ ไป คิวมาวายเข้าโอ้ยทำไมไม่ไหลปืนไหลโจรไหลผู้ชายไหลไปเถอะ แกจะไม่ให้ฉันจริงๆหรือวันนี้ หมด อ่ะ เจมา บอกมาแถวแรก หมุนมือไปก่อน สักนิด เอมา ลุ้นจนขี้เยี่ยวจะแตก ขออนุญาตปรับเบ็ด50ไป เรามีกำไร1,000นะ1,100 1,100หมุนมือไปจ้า ว้าย ไม่ว่าจะมือหรือออโต้ก็ไม่เข้าเลยเพื่อนๆ เอาอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งจ้ะ ไม่เป็นไร เตรียมแต่จะกระตุก ออโต้ไปจ้ะ เพื่อนๆวันนี้เราจะเกลือล่ะจ๊ะ เราจะกินข้าวคลุกน้ำปลากันล่ะจ๊ะวันนี้ ไม่นะ อุ๊ยมา scatter มา วายมาแล้วจ้ะ ไหลต่อจ้ะ คูณ4ไปจ้ะ คูณ8จ้ะ คูณ16ทุกคน โอ้ยนึกว่าจะไปคูณ32มาละมาละอันเนี้ยได้แน่กำไรเลย 5,430 ไปอีกสิ นั่นแหละคูณ4ขออนุญาตเทอร์โบจ้ะ มีกำไรแล้วเดี๋ยวปรับเบ็ดให้ดูเลย ไป ไอเรื่องละโมบโลภมากเนี่ยขอให้บอก ไม่เข้าเลยไม่เข้าเลย เฮ้ย แกก็ว่าไป เอ้า ใช่เหรอเนี่ย เฮ้ย ไป ออโต้ไป เปลี่ยนหน่อยไม่ได้เลยเปลี่ยนเป็นค้างเปลี่ยนเป็นค้างอ่ะมาละ โอ้ยเนาะ เฮ้ย ใช่เหรอ อีก14ที เอ้า ไม่ได้ดูทุกคน เครดิตหมดโอ้โห ปรับลดอย่างไวเลยจ้ะ ไปที่5พอจ้ะ เนี่ยได้อีก10ที โอ้ อะไรวะไม่ได้ดูจริงๆอะเนี่ย เบ็ด5ไว้ก่อนแล้วกัน เอ้ยคูณ16คูณ32คูณ64ไป คูณ64เข้าคูณ128คูณ64เข้าเธอ หลับสนิทแล้วนะเมื่อกี้ จนเหลือ50อ่ะ โอ้โหเดี๋ยวหมด10ทีนี้ไปเลย จริงๆ ฉันไม่สู้ เอาปรับเบ็ดนิดนึงก็ได้ อ่ะได้อีก9ได้อีก9ที กดมือไปแล้วกัน9ที ไหนไหนมันก็จะจมละ ปล่อยจมไปเลยจ้ะ เปิดโบด้วยไงล่ะ ไปเด็กคูณ4คูณ8ไปเด้ คูณ16ไปเซ คูณ32มา คูณ16ได้แค่คูณ16ทุกคน เท่าไหร่เนี่ยก้อนเนี้ย5 4 3 0พอ วันนี้พอกันแค่นี้เลยเพื่อนๆ ทุนเท่าไหร่วะ ทุนเท่าไหร่นะเมื่อกี้ทุน 3,000 หรือเปล่า เกือบตายทุกคนจริงๆ โอเควันนี้พอกันแค่นี้บวกมา5995แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าบ๊ายบายจ้า